ดูค่ะดูค่ะโอ้โห วันวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมจากพี่จ๋าดูจ้ะนี่นี่นี่บุญเหลือบุญเหลือบุญเหลือใจเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็น
เจอกันเตะเจอกันเตะแล้วพี่สาว
โอ้ยเจอของแท้แล้วบุญเหลือใจเย็นครับใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเหลือลูกเหลือลูกเหลือใจเย็นลูก
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อ่าวันนี้พาลูกสาวมาเดินเล่นพอเลยพอดีมาเจออ่า นักเรียนนะครับ มาเจอนักเรียนเด็กชายบุญเหลือนะครับก็เลยแวะพาลูกเล่นกับนักเรียนนะครับผม
โอเคค่ะพี่ๆก็
ถอยถอยถอย
วันนี้นะคะมาเดินเล่นค่ะทีนี้มาเจอเด็กนักเรียนของลุงอ้วนนะคะน้องบุญเหลือค่ะพี่ๆน้องบุญเหลือนี่สามขวบจะสี่ขวบนะคะแต่ว่าน้องแป๋วนี่เขาสี่ขวบจะห้าขวบนะคะ ตาแป๋วสูงกว่าน้องบุญเหลือหน่อยนึงค่ะพี่ๆนะคะเป็นพี่เขาเนาะเป็นพี่เขาก็สูงกว่าหน่อยนึงนะคะน้องนางอย่าจกผู้บ่าวแบบนั้นสิลูก <laughs> เออน้องนาง ไปจกผู้บ่าวยังไงล่ะลูกคลิปลุกคลิปลุกนี่วันนี้พามาเจอกันแล้วค่ะนะคะ น้องมินนี่กับ เอ่อน้องบุญเหลือค่ะนี่ โอ้ครับครับผมครับ เก่ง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  อะไรครับลูกว่าไงครับ แม่นิกไม่ได้มีผลไม้มาให้เลย
ไม่สนใจน้องเลยลูก
น้องนางรักน้องหน่อยลูก <laughs> น้องนางกินอย่างเดียวเลย
อย่าอย่างเดียว
ไม่ได้สนใจน้องเลยกินอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็พาวัยรุ่นฟันน้ำนมเขามาเจอกันค่ะพี่ๆอันนี้เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ น้องน้องเหลือเขามาเดินเล่นแถวนี้อยู่แล้วนะคะ น้องแป๋ววันนี้เดินมาวันแรกก็ มาหาเขาพอดีนะคะมาเจอเขาพอดีเนาะ อืมอ่าน้องนางจะนอนแล้วน้องนางจะนอนแล้ว น้องนาง น้องนาง ได้หยอกกันแล้วนะได้หยอกกันแล้วนั่น นะคะ น้องนางคุกเข่าลงทำไมลูก อืม โอ้ย เด็กชายบุญเหลือก็ตุ้มปุ๊กเลยนะคะพี่ๆวันนี้พามา ทักทายมาเจอกันครั้งแรกนะคะน้องบุญเหลือก็เจอพี่มินนี่ครั้งแรกค่ะพี่มินนี่ก็เจอน้องบุญเหลือครั้งแรกเหมือนกันค่ะพี่จ๋า นี่โอ้น้องนางจมูกสีส้มเลยพอดีน้องถูดินนะคะพี่ๆดินตรงนี้ยังเป็นสีส้มอยู่เนาะก็เลยอาจจะแบบจมูกส้มๆหน่อยนะคะเอาน้องนางนั่งคุยกับผู้บ่าวเลยโอ้โห นั่งคุยกับผู้บ่าวมาว่าหนูสูงกว่าน้องแล้วยังไงแม่ตัวเท่ากันดูค่ะ
แล้วไม่ยีน่าเรือ
ดูค่ะ น้องนางไม่จกน้องลูกเราเป็นสาวเออเราเป็นสาวเราจะไปจกเขาได้ยังไง โอ้
ถอยเรือถอย
ใจเย็นๆใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นลูก <laughs> น้องนางทำไมตัวส้มๆนะคะพี่ๆพอดีดินที่น้องเล่นเป็นดินสีส้มนะคะก็เลยอาจจะ ตัวส้มๆหน่อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนม
ไปทีนี้
<laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนมเขาก็จะหยอกกันสไตล์ฟันน้ำนมนะคะพี่ๆแต่ถ้าวัยรุ่นรุ่นใหญ่เขาก็จะเล่นกันแบบอีกแบบกันไปน้องนางไม่ไม่ไล่พี่ตูบลูก น้องเหลือเขากลัวน้องนางไม่ไล่พี่ตูบนะเออ
นั่งคอยแต่พ่อใหญ่
พามาเล่นด้วยกันก็จะ เอ่อรักๆกันคือให้เขาคุ้นชินกันนะคะพี่ๆเนาะ บุญเหลือบุญเหลือจกลูกสาวแม่จกลูกสาวแม่อ่าแม่ถ่ายคลิปไว้แล้วนะ <laughs> พอควานเขาขำเลยค่ะพี่ๆ อ่าบุญเหลือ โอ้บุญเหลือกลัวๆพ่อพ่อเขาอยู่นะบุญเหลือขออนุญาตคุณพ่อก่อน <laughs> น้องเหลือขออนุญาตคุณพ่อก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวล่อล่อกันถูแล้วค่ะพี่ๆล่อกันเล่นแล้วค่ะ โอ้โหขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเด็กชายเหลือว่าผมเตี้ยกว่าพี่ได้ไงผมไม่ยอมครับผมขึ้นไปเลย ผมขึ้นปีนภูเขาเลย <laughs> ดูค่ะดูค่ะ โอ้โห วันวุ่นวุ่นของวัยรุ่นฟันน้ำนมจากพี่จ๋าดูจ้ะนี่นี่นี่บุญเหลือบุญเหลือบุญเหลือใจเย็นลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs>
เจอของเตเนาะ เจอของเตแล้วลูกสาว้
โอ ยเจอของแท้แล้ว บุญเหลือใจเย็นครับใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเหลือลูกเหลือลูกเหลือใจเย็นลูก <laughs> บุญเหลือขาที่ห้าออกตั้งแต่สามขวบเลยเหรอลูกเจอสาวเนี่ยโอ้โหบอกแล้วว่าลูกสาวแม่นิกเนี่ย เอ่อตัวหอมไม่ธรรมดานะคะเออ บรรยากาศเอ่อ ตรงนี้อยู่ข้างหน้าวัดป่าค่ะพี่ๆอ้าวน้องนางโอ้โหเล่นด้วยกันรักรักกันนั่งนั่งเล่นกับน้องเลยนั่งเล่นกับน้องเลยรักรักน้องแล้ว โอ้โหดูค่ะพี่ๆ <laughs> น้องนางจกผู้บ่าวไม่ได้ลูกอายอายพี่ๆเขาอายเขา <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนมเขาก็จะเล่นดินเล่นอะไรกันภาษาเนี้ยค่ะพี่ๆอืมลอกกันเล่นแล้วดูค่ะ
เจอแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วไอ้โย
เออเพื่อน มา
โอ้เต็มที่ไปเลยลูกเออเอาเอาเอาเต็มที่ไปเลย นานๆทีได้มาเจอกันเพิ่งได้เจอกันครั้งแรกก็สกีลีลื่นไปเลยค่ะพี่ๆ
ตาเด็กน้อยเนาะ
<laughs> ภาษาเด็กน้อยนะคะพี่ๆค่ะอืม เออ
ก็สีเลยไหม
เอาละเด้อ
เออเปล่าวะ
<laughs> ล้างออกยากนะดินสีเนี้ยเอาน้องนางเต็มที่เลยลูก
มาเลยมามา
เอา เอา
มามา
สรุปน้องนางหรือบุญเหลือเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นเนี่ย
มามามา
น้องนางให้น้องเหลือเล่นด้วยลูก
มามา
น้องนางคุมพื้นที่เลยตาอ้วน
มา มา มามามา มา
โอ้ยจังแมนเนาะเหลือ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 กลัวกลัวเหลือเหลือหาคุณครูก่อนครับครับผมครับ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  โอเคเก่งละเก่งละ จำครูจำครูมากเลยน้องเหลือน่ารักมาก
ก็คิดก็เกี่ยวกี้ก็
<laughs> ตาแป๋วลูก
กี้ก็เกี่ยวว่าปุ้ยโลกเพื่อจ้าเลย
นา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 ไม่ไล่พี่ตูบนะไม่พากันไล่พี่ตูบนะลูกนะลูกว่าระวังนะน้องแป๋วจะไล่พี่ตูบนะ
โอ้ย
เอ้ยวัยรุ่นฟันน้ำนมจ้ะพี่ๆ โอ้โห น้องนางตัวสีส้มแล้ว <laughs>
เออ้
เอ ยพามาเล่นด้วยกันค่ะพี่ๆเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะเนี่ย น่าน่าน่าอยากเล่นกลแล้ว <laughs> น่าน่า <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
ลงไม่ลงไม่ลง เอ้ยว่าอยู่ว่าเออแกนี่ตะกี้ไปมาแล้ว
โอ้น้องเหลือก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะพี่ๆต่างคนต่างไม่ยอมกันค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่น่ะ มา ยืนมามา มาโอ้ย
เพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะลูกอย่าพากันวิ่งนะ
โอ้ยมานี่ มามา
น้องนางพุงใหญ่มากค่ะ
มาเรือมา เรือมา
โอ้โห
ยืนมา
ดูค่ะจะพากันขึ้นเขาไปไหนลูก
เรือมามา มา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 
โอ้น้องนางน้องนางน้องนางกอดน้องกอดน้อง <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยืนเอาน้องข้าง น้องก็เลยแบบ
<laughs> เด้อเด้อเด้อ เหลือเฟือ มุดลูกสาวแม่เด้อแม่คิดตังนะ มุดลูกสาวแม่เด้อ หยอกเล่นภาษาเด็กนะคะพี่ๆเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในสายตาของทั้งควานน้องเหลือแล้วก็ทั้งลุงอ้วนของเรานะคะ เราก็ดูเขาด้วยปล่อยเขาเล่นแต่เราก็ดูเขาด้วยนะคะพี่ๆอ่า <laughs> น้องนางหนูเป็นสาวเล่นเบาๆลูก น้องเขาเป็นผู้บ่าวให้เขาเล่นแรงไม่เป็นไรหรอก น่ะน่ะกอดน้องกอดน้องกอดน้องรักน้องรักน้องรักน้อง น้องนาง <laughs> น้องนางน้องนางจะไปขี่หลังน้องไม่ได้สงสารน้องรักน้องลูก น้องนางไม่ใช่ตัวเบบีแล้วนะดูค่ะ
มาแล้วมา
โมโหขึ้นน้องไม่ได้ค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ละคนเลยเนาะ อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆท่านใดจะมา โอ้โหบุญเหลือนอนเลยนอนเลยดูเขาสบายตัวค่ะน้องนางไม่มีที่ให้ฉันเล่นเลยนะ
ไอ้เดี๋ยวมาจะ
<laughs> ไม่มีที่ให้ฉันเล่นเลยนะ
ว่ายาจะไม่
<laughs> โอ้ย บุญเหลือครับโอ้โห
เอาละมา
ดูค่ะ
เอาเออ
โอ้ยดูค่ะโอ้พ่อควานเขามีกล้วยมาให้กินด้วยขอบคุณครับ <laughs> กินเหนื่อยก็ โอ้บุญเหลือขอบคุณครับ โอ้ยน้องนางกลับไปเล่นต่อ น้องนางกลับไปเล่นต่อโอ้หาพ่อพ่อ <laughs> หาพ่อพ่อ
ยืนมามายืนมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ น้องนางขออีกหมดแล้วลูกหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว <laughs> เหลือเฟือโอ้โหเหลือเฟือแก้มแดงเลย
โอ้ย
เหลือเฟือแก้มแดงเลย
กูต้นไม่เลยดิ ทำไมตอนแรก
เหลือเฟือแก้มแดงเลยดูค่ะพี่ๆแก้มแดงน่ารักไหมครับน้องนางปากแดง <laughs> โอ้ยแดงกันคนละส่วนนะคะพี่ๆค่ะ วันวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ <laughs> น้องนางขึ้นขี่น้องไม่ได้ลูกโอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> จะขึ้นขี่น้องแล้วค่ะพี่ๆนะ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 เอาละค่ะเอาละเด้อเอาละเด้อวัยรุ่นฟันน้ำนมจะพากันไปไหนลูกถอยมาก่อนถอยมาก่อน <laughs> โอ้ยวัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> ลุงอ้วนเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครูให้กับทั้งสองเชือกนี้เลยนะคะน้องบุญเหลือก็เป็นนักเรียนของลุงอ้วนเช่นกันค่ะเพิ่งเรียนจบ สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ตัวมามาไม่ต้องคิดตลอดเรื่อง
เออเหลือเฟือน่ารักมาก โอเคค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองแสบด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลยน้องเหลือเนี่ยเป็นช้างพลายนะคะลูกช้างพลายค่ะ พลายบุญเหลือนะจ๊ะ นี่อ้าวน้องนาง ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้น้องนางน้องนางขึ้นขี่หลังน้องไม่ได้หนูตัวใหญ่แล้วลูก น้องนางพยายามอยากขี่หลังน้องค่ะ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ